ยิ่งนับวันยิ่งสวยและหน้าเด็กมากๆสำหรับนางเอกสาวนุ่นวรนุชภรรยาสุดที่รักของต๊อดปิติที่เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดอายุครบ 43 ปีไปหมาดๆเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งวันเกิดปีนี้สาวนุ่นแฮปปี้มากๆอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเชิญเพื่อนคนสนิททั้งในวงการนอกวงการมารวมตัวปาร์ตี้เฉลิมฉลองกันสนุกสนานบนโรงแรมใจกลางกรุงโดยเจ้าตัวระบุแคปชั่นสั้นว่า AHHH 4.3 ท่ามกลางคำอวยพรมากมายจากเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับใดๆความสวยออร่าหน้าเด็กของสาวนุ่นก็แทบไม่เชื่อสายตานี่คือคนวัย 43 ปีแล้วยิ่งนับวันยิ่งสวยและหน้าเด็กมากๆสำหรับนางเอกสาวนุ่นวรนุชภรรยาสุดที่รักของต๊อดปิติที่เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดอายุครบ 43 ปีไปหมาดๆเมื่อวันที่ 24 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งวันเกิดปีนี้สาวนุ่นแฮปปี้มากๆอบอวลไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเชิญเพื่อนคนสนิททั้งในวงการนอกวงการมารวมตัวปาร์ตี้เฉลิมฉลองกันสนุกสนานบนโรงแรมใจกลางกรุงโดยเจ้าตัวระบุแคปชั่นสั้นว่า AHHH 4.3 ท่ามกลางคำอวยพรมากมายจากเหล่าคนบันเทิงและแฟนคลับใดๆความสวยออร่าหน้าเด็กของสาวนุ่นก็แทบไม่เชื่อสายตานี่คือคนวัย 43 ปีแล้ว